เมื่อกี้ทิ้งท้ายเลยว่า เราจะดีไซน์นะคะ หน้าจอโปรแกรมบนอุปกรณ์ Mobile Device คืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องนึกถึงนอกจากเรื่องของภาพต่างๆ ที่จะเอามาใช้ประกอบ สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เอามาใช้ประกอบแล้ว เราจะต้องนึกถึงอะไรอีกถูกไหมอะไรอีกมาดูกัน อย่างแรกที่สำคัญมากๆเลย อยากให้นึกถึงเป็นสิ่งแรก คือกลุ่มของผู้ใช้งาน ใครกันที่จะเป็นผู้ใช้งานสิ่งที่เรากำลังจะออกแบบ แต่ละคนมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ ช่วงอายุมีผล วัยรุ่นมีแนวคิดแบบหนึ่ง วัยผู้ใหญ่ทำงานมีแนวคิดแบบหนึ่ง หรืออย่างผู้สูงอายุก็จะมีแนวคิดอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงวัยมีผลมากๆโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการดีไซน์นะคะ Mobile Application เพื่อที่จะให้ผู้ใช้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช้เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ โอเคนะคะ อย่างผู้สูงอายุถ้ามองง่ายๆ ผู้สูงอายุอาจจะไม่รู้ว่าสติกเกอร์แบบเนี้ย หรือคำวัยรุ่นคำเนี้ย อย่างเรามันหมายถึงอะไร เห็นไหมคะ อย่างจันเจอแม่จันเล่นไลน์กำลังเริ่มเล่นนะคะงั้นดาวน์โหลดสติกเกอร์อย่างไรโอ้สติกเกอร์มีมากกว่าลูกอีก <laughs> ทีนี้ก็จะมีแบบว่าสติกเกอร์อะไรนะ รักจุงเบย เจอเข้าไปจุงเบยหมายถึงอะไรหรอหญิงหมายถึงอะไรอ๋อมันก็คือรักจังเลยนั่นแหละอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะงั้นคำบางคำคำศัพท์วัยรุ่นอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกใช้แบบว่าเฉพาะกลุ่มนะคะอันเนี้ยเป็นตัวอย่างของว่าโอเคด้วยความที่เขาไม่เหมือนเรายุคสมัยที่แตกต่างกันการใช้คำต่างๆมันก็มีผลเหมือนกันนะคะหรือรูปสัญลักษณ์ต่างๆถ้าจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองกับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเราทำสติกเกอร์ตัวแค่นี้ ตัว1 เซนผู้สูงอายุจะมองเห็นไหมโอ้โหพระเจ้าแว่นขยายเลยแม่อาจารย์ยกแว่นขยายมาแล้วมาส่องที่จอโทรศัพท์ขนาดตัว2 เซนแล้วไม่ได้นะมันเล็กมันเล็กมากสำหรับเขานะคะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ใช้สำคัญ มันส่งผลต่องานดีไซน์เราเห็นไหมคะอย่าลืมว่าเราทำขึ้นมาเราตอบสนองกลุ่มผู้ใช้ทุกกลุ่มถามว่าได้ไหมเป็นไปไม่ได้ ตอบสนองกับทุกคนทำไม่ได้หรอก เป็นใครก็ไม่ได้ เห็นนะคะงั้นเราจะทำเพื่อตอบสนองกับกลุ่มคน ให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ในกลุ่มกลุ่มนั้นนะคะ ในกลุ่มกลุ่มนั้น ย้ำว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่ม เห็นนะ skill skill คือพวกทักษะต่างๆ หรืออย่าง experience ประสบการณ์ต่างๆ กลุ่มวัยรุ่นมีความเคยชินกับการใช้ mobile application mobile device นั้นเลยเห็นว่าเอ้ย ถึงแม้เราใช้ iPhone แต่เราไปใช้โทรศัพท์เพื่อนเป็น Android เราก็จะพอเดาได้ว่าเอ้ย เราจะเข้าไปดูนู่นดูนี่ เราจะต้องจิ้มอะไร ใช่ไหมคะ แต่ถ้าอย่างผู้สูงอายุโอเคเขาเคยชินกับการใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นก่อน มาใช้ทัชสกรีน มันค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าเขาต้องใช้การเรียนรู้ การเรียนรู้ของวัยรุ่นกับการเรียนรู้ของผู้สูงอายุไม่เหมือนกัน เราเรียนรู้ได้ไวมาก เราปรับตัวไวมาก ถูกไหมคะ เรียกว่าเราอาจารย์ขอเข้าไปส่วนหนึ่งด้วยนะ <laughs> เนี่ยนะคะ เนี่ย แต่ถ้าผู้สูงอายุอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เล่นเรื่อยๆ นานๆ สักพักหนึ่ง แล้วเขาก็จะเริ่มเคยชินอย่างเงี้ย นะคะงั้นถ้าสมมติว่าเราทำแอปพลิเคชันที่มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มาก มันอาจจะไม่เหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยเป็นต้น
ผมลงโปรแกรมให้พ่อนะ ลง Office 2007พ่อยังบ่นเลยว่ามันมึนไม่หมดลง2003เหมือนเดิม
บางทีความแตกต่าง พออัปเดตเวอร์ชันของโปรแกรมเนี้ย หน้าตาหน้าจอหรือปุ่มที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเงี้ยเขาต้องมาจำใหม่ ต้องจดจำใหม่ มันก็เลยเสียเวลาแล้วก็เขาจะรู้สึกรำคาญนะคะโอเค attitude คือเหมือนกับมุมมองความคิดใช่ไหม บางคนรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรง่ายๆเรียนรู้ไปอะไรเงี้ยบางคนจะเป็นแบบนี้ แต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ โปรแกรมมันควรจะใช้งานง่าย ดูปุ๊บตอบตุ๊บจิ้ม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 ต้องทำได้เลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เขาเกิดหงุดหงิด อารมณ์เสีย เขาจะเลิกใช้เราเลยทันที ถูกไหมคะ งั้นย้ำว่าอย่างแรกที่เราต้องนึกถึงนะ คือกลุ่ม user เราทำแอปพลิเคชันมา เราดีไซน์หน้าจอโปรแกรมขึ้นมา เราไม่ได้ใช้คนเดียว เห็นไหมคะ เราออกแบบมาโอเค เรามองได้แค่ส่วนหนึ่งว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เพราะอะไร แต่สุดท้ายอย่าลืมถาม user ด้วย เพราะ user คือคนที่จะเสียเงินซื้อโปรแกรมเรา หรือดาวน์โหลดโปรแกรมเราไปใช้งาน ถ้าเกิดไม่มีเขา เราจะทำขึ้นมาเพื่ออะไรใช่ไหมโอ้อดหลับอดนอน ทำโปรแกรมออกมา ไม่มีคนใช้ใช้เอง เศร้าเนอะ อย่างเงี้ยนะ โอเค อย่างที่สองที่ต้องคำนึงถึงอ่ะ อุปกรณ์ที่เรากำลังจะดีไซน์ เราดีไซน์บนอุปกรณ์ตัวไหนอะ บนโทรศัพท์มือถือประเภทที่เป็นจอทัชสกรีน หรือเป็นอุปกรณ์มือถือเหมือนกันแต่เป็นโทรศัพท์อาม่าอย่างเงี้ย ใช่ไหม อาม่าใช้กดปุ่มอย่างเงี้ย เราก็ต้องดีไซน์อีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโอเคเราเลือกละตัดสินใจ เราเลือกที่จะดีไซน์โทรศัพท์มือถือหน้าจอโปรแกรมนะคะ บนโทรศัพท์มือถือประเภทจอทัชสกรีน ทีนี้จอทัชสกรีนก็ไม่ได้มียี่ห้อเดียวนี่ ถูกปะ iPhone Android Windows Phone ถูกไหมคะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีขนาดจอความละเอียดที่มันไม่เท่ากัน ถูกไหมตอนนี้มีใครรู้บ้างว่าหน้าจอใหญ่สุดของโทรศัพท์มือถือกี่นิ้ว กี่นิ้วกี่นิ้วนะไหนลองดูที่ของเราไหนใคร iPhone บ้าง ไหนใคร iPhone บ้างiPhone 4 iPhone 5 5S หน้าจอไม่เท่ากันนะ ใช่ไหม iPhone 4 ขนาดหน้าจอจะเล็กกว่า iPhone 5 กับ 5S ถูกไหมคะ อันนี้เราก็เห็นว่าเฮ้ยโอ้โหขนาด ยี่ห้อเดียวคือของ Apple มันยังมีหลายไซส์เลย ไม่ต้องพูดถึงเลย Android นี่ยิ่งมากเข้าไปอีก ถูกไหมเพราะอะไรเพราะเขามีหลายบริษัทที่ทำ ไม่ได้มีแค่ Samsung อย่างเดียว Google ก็ทำ ถูกไหมคะ LG ASUS Sony โอ้เต็มไปหมดใช้ Android งั้นเขาก็เลือกดีไซน์หน้าจอที่คนละไซส์ ถูกไหมคะอย่างตอนนี้ 5S S5 อาจารย์เขียนผิด <laughs> Samsung 5S ใช่ไหมคะ 5S มันจะเป็นขนาดหน้าจอ 5.1 นิ้ว นะความละเอียด resolution 432 ppi ppi คือ point per inch point per inch หมายถึง ในหน้าจอขนาด 5 นิ้วเนี่ยไอ้ 5.1 นิ้วเนี่ย มันจะมีจำนวนจุดสี เรียงกันได้มากที่สุดกี่จุดใน 1 นิ้ว ในพื้นที่ 1 นิ้ว เห็นไหมคะ พื้นที่ 1 นิ้วของ S5 เอ้ยไม่ใช่โทษที 5S จะอยู่ที่ 432 จุด แต่ถ้าเป็น 5S ของ iPhone ความละเอียดอยู่ที่ 326 point จำนวนจุดน้อยกว่า เห็นไหม iPhone ความละเอียดน้อยกว่า 5S อีกนะ เอ้ย S5 โอ้ อาจารย์เริ่มมึนนะคะ อันมันส่งผลอะไรก็คือส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงภาพต่างๆบนหน้าจอ ความละเอียดของซัมซุงมันอาจจะเยอะกว่างั้นความคมหลายคนบอกว่าเอ้ยภาพบนซัมซุง 5S เอ๊ะ S5 เอ๊ะเดี๋ยวซัมซุงเลยนะ S5 S5 ถูกแล้วโอเค งงๆขอโทษ เดี๋ยวนะ ซัมซุงเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันโอ้โหมันคมมากสีสดใช่ไหมหลายคนบอกแบบนั้นคนที่ชอบใช้ Android แต่ยังคนใช้ iPhone ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมชาติ
เออใช่
iPhone เนี่ยสีเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น ความรู้สึกของคนใช้นะคะ เนี่ยนะหรืออย่างถ้าเป็น Windows Phone Windows Phone อย่างตอนนี้ Windows Phone ก็คือพวก Nokia ต่างๆเนี่ยก็โดน Microsoft ซื้อไปหมดแล้วงั้น Nokia ที่จะออกมาใหม่ๆก็จะเป็น Windows Phone ทั้งหมดนะคะก็อย่าง Lumia ความละเอียดก็ 334 point แล้วจำนวนจุดก็ความละเอียดก็น้อยกว่า iPhone หน่อยนึง เอ้ยมากกว่าโทษทีมากกว่า iPhone หน่อยนึงนะคะ งั้นตรงนี้ความละเอียดตรงนี้ มันส่งผลกับเรื่องของการดีไซน์ภาพต่างๆที่จะประกอบในตัวโปรแกรมบนอุปกรณ์มือถือของเรา งั้นถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะดีไซน์แอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ตัวไหน เราก็ต้องดูความละเอียดเขาหน่อย ว่าความละเอียดของเขาที่จะไปโชว์บนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ย มันขนาดเท่าไหร่เวลาเราไปดีไซน์ไป new file ใน Photoshop ใน Illustrator เราจะได้ดีไซน์ความละเอียดให้ได้ตามนี้
ถ้า
นะคะ
มัน Android นี้คือเขาต้องดีไซน์ทุกขนาดเหรอเพราะมันมีตั้งแต่จอเล็กยันจอใหญ่
มันต้องมีการ require ขั้นต่ำ
เราทำไซส์ใหญ่
ใช่แล้วก็สเกลเอา ตอนนี้มันจะมีถ้าอย่าง Android เราบอกว่าขนาดหน้าจอมันต่างกันเยอะใช่ไหมคะบางรุ่น 5 นิ้ว บางรุ่น 4.7 นิ้ว บางรุ่น อะไรอะ 5.1 นิ้วอย่างเงี้ยต่างกัน ทีนี้ไอ้คนออกแบบจะทำยังไงใช่ไหมคะมันจะมีวิธีการออกแบบ2แบบ แบบหนึ่งคือ fix ไปเลยว่าแอปพลิเคชันของเราจะตอบโจทย์กับอุปกรณ์ตัวไหนรุ่นไหน
อ๋อเคยเจอบางแอปแล้วมันบอกไม่รองรับรุ่นนี้
ใช่ แล้วอย่างถ้าสมมติเราบอกว่าโอเคเราตีตลาดว่าเรามองว่าคนใช้ Samsung S5 เยอะ เราจะตีทำกับ ตัวรุ่นนี้อย่างเดียวเราก็ดีไซน์ตาม resolution นี้เลยนี่คือแบบหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งคือมันมีพวกโปรแกรมช่วยในการดีไซน์นะคะซึ่งเราดีไซน์แบบ resolution อาจจะเบื้องต้นตาม S5 แต่ถึงเวลาถ้าสมมติว่าหน้าจอของตัวอุปกรณ์ที่ผู้ใช้เขาใช้มันมีขนาดเล็กลง มันจะสเกลให้คือย่อส่วนให้แต่ทีนี้ก็ต้องอย่าลืมว่าถ้ามันย่อส่วนให้ ปุ่มต่างๆที่เคยดีไซน์ว่ามันตัวใหญ่มันก็จะเล็กลงอย่างเงี้ยมันจะโดนบีบเห็นนะคะ
กลายเป็นว่า ลงรุ่นที่จอเล็กที่กด
ใช่เพราะฉะนั้นคือเราต้องเลือกนะคะวิเคราะห์คร่าวๆว่าเราจะดีไซน์ให้กับกลุ่มคนที่จะใช้อุปกรณ์ตัวไหนเป็นหลักก่อนอย่างเงี้ยนะคะบางบริษัทเลือกว่าโอเคดีไซน์ให้กับกลุ่มคนที่ ใช้ S5 ก่อนแล้วก็ค่อยมาดูว่าลองลงมา Android เขาใช้ตัว Samsung รุ่นไหนหรือใช้ของยี่ห้ออื่นอะไร อย่างเงี้ยโอเคนะคะ ถัดมาอย่างที่3ที่ต้องดู เรื่องของ interaction interaction คืออะไร
การ มีปฏิกิริยากับผู้ใช้เหรอ
การโต้ตอบ การสั่งงานนั่นเองพูดง่ายๆณตอนนี้ถามว่าเราสั่งงานอุปกรณ์โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรายังไงได้บ้างคะ
สไลด์เหรอ
สไลด์ iPhone iPad สไลด์ จิ้ม ปัด <laughs> ปัด S5 ใช่ไหม ถือโทรศัพท์ไว้แล้วเราก็ปัดอากาศ
อ๋อ
ใช่ปะเพื่อนรับสายใช่ไหมคะ มันคือการจับการเคลื่อนไหวใช่ไหมปัดอากาศ มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เอียงจออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าเวลาเล่นเกมแบบ
เอียงจอ <laughs> เซลเพื่อน อะมีอะไรอีกคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วเดียวในการจิ้มใช่ปะ ใช้2นิ้วได้ ถ้าเราทำงี้แฟบ หมายถึงอะไรอะ สมมติจันอยู่อย่างนี้ แฟบ
ให้มันหดลง
คืออะไรคะ
บีบให้มันเล็กลงให้มันหดลง
ภาษามือของเราตอนนี้คือมันคือการย่อใช่ไหม ย่อ แล้วถ้า จาก2นิ้วจันจิ้มอย่างนี้แล้วจันแวบ
ซูมขยาย
มันคือการขยายใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ภาษามือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมในการใช้โทรศัพท์ย่อ ขยายรูปใช่ไหมคะทำอะไรได้อีก
มันมีใช้เหมือน double click ได้ด้วยนะจิ้ม
ฟับ ใช้2นิ้วหมุนรูปได้อีกถูกป่ะ มีอะไรอีก
กดจิ้มสองทีปึ๊บปึ๊บมันจะเป็นคำสั่งคำสั่งก็มี
เหมือน double click จิ้ม2ทีก็ได้ใช่ไหมคะจิ้ม2ทีก็ได้แต่จิ้มค้างก็ได้ถูกไหม จิ้มค้างเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือจิ้มค้างแล้วมันจะมีเมนูโผล่ออกมาใช่ไหมคะ หรือจิ้มค้างบนไอคอนเพื่อลบโปรแกรมนี้ก็ได้โอ้โหมันมีหลากหลายมากมีอะไรอีก
ปัดลงปัดขึ้นตรง notification
ปัดขึ้นปัดลง เพื่อดูข้อมูลด้านล่างอะไรเงี้ยถูกไหมคะปัดดูข้อมูลมีอะไรอีก
LG เวลากดล็อกใช้เคาะเอาอะเคาะเคาะดูก๊อกก๊อก
โอ้โห เฮ้ยจริงเหรออันนี้เพิ่งรู้จริงอ๋อ LG เวลาจะเปิดปลดล็อกเคาะก็
ก็ก๊อกเหมือนเคาะ
เออ
เขาเรียกว่า LG น็อกน็อกอะ
เออไอ้ ก็ เอออยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวไว้ไปดูเดี๋ยวไว้ดูว่าโอเคนะคะหรืออย่างถ้าสมมุติว่าอย่างโน้ตบุ๊กเนี้ยอย่าง Mac เราเห็นว่าเอ้ยไม่ได้ใช้แค่2นิ้วนะ4นิ้วก็ได้ ใช่ปะ5นิ้วก็ได้ขยำเงี้ยiPad เงี้ย ขยำหน้าจอนะ <laughs> ทำอะไรขยำหน้าจอปิดแอปอย่างเงี้ยโอ้โห Amazing <laughs> คิดได้ยังไงภาษามือแบบนี้ขยำมัน5นิ้วนี่คือการปิดอย่างเงี้ย นั่นเลยโอ้โหเราเรียนรู้ได้สุดยอดมากก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้ภาษานิ้วภาษามืออะไรอย่างนี้มาก่อนใช่ไหมคะจนกระทั่ง touch screen มันโผล่ขึ้นมาโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ mobile device มันโผล่ขึ้นมาแล้วเราสามารถสั่งงานแบบนี้ได้เราเรียนรู้ที่จะจำมันได้ แต่ถามว่าคำสั่งเหล่านี้ ถ้าเป็นผู้สูงอายุ จำไหวไหม อาจจะไม่ไหว คือมันเยอะมากอย่างเงี้ยนะคะมันเยอะมากคือเขาอาจจะรู้ในเรื่องของการจิ้ม ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกว่าโอเคเวลาเราดีไซน์นะ เราจะเลือกของการโต้ตอบระหว่างผู้ใช้กับตัวโปรแกรมเราที่มันไม่ซับซ้อนมากคืออาจจะเป็นแค่การจิ้มทีเดียวเพื่อสั่งงานอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นนะคะ ทีนี้นอกจากการใช้นิ้วในการทัชลงไปบนหน้าจอมันก็ยังมีเรื่องของการสั่งงานโดยการที่ หมุนตัวอุปกรณ์ใช่ไหมคะอย่างที่เมื่อกี้ที่เพื่อนบอกหรืออย่างการสั่งผ่านทางเสียงใช่ไหม เดี๋ยวนี้ทุกอย่างสั่งผ่านเสียงได้ รถยนต์มีระบบ GPS เชื่อมต่อโทรศัพท์กับบลูทูธในตัวรถยนต์เราสามารถ voice call ได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะรับสายได้พูดคุยได้ส่ง message ได้ โอเคนะคะหรืออย่างไอ้ที่เมื่อกี้เราบอกว่า S5 สามารถรับสายโดยการปัดอากาศ มันคือการจับ motion จับการเคลื่อนที่ นะคะ